เรามั่นใจได้มากแค่ไหนว่าน้ำแข็งที่ซื้อกินอยู่ทุกวันสะอาดจริงๆ น้ำที่ใช้ทำน้ำแข็งนั้นมาจากไหนเราไม่อาจรู้ได้ บางร้านใช้น้ำแข็งแช่เครื่องดื่มรวมทั้งเนื้อสัตว์ต่างๆ แล้วยังมาตักแบ่งขายให้กับลูกค้าอีก ทำให้เวลากินน้ำแข็งอาจมีสิ่งแปลกปลอมติดมาบ้างในบางครั้ง และได้กลิ่นแปลกๆตอนกินน้ำแข็งเข้าไปในบางที ถ้าคุณเจอประสบการณ์เหล่านี้ ระวังน้ำแข็งที่คุณกินอยู่ทุกวันนั้นอาจสกปรกและปนเปื้อนไปด้วยแบคทีเรียบอกลาปัญหาเหล่านี้ไปได้เลย ถ้าคุณเลือกใช้เครื่องทำน้ำแข็งอัจฉริยะ Hicon ผลิตน้ำแข็งเองที่บ้านได้ภายใน หก นาที ให้คุณดับกระหายด้วยน้ำแข็งเย็นๆได้ทุกเมื่อที่ต้องการ มั่นใจในความสะอาดได้เพราะเป็นน้ำแข็งที่เราทำเอง ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถผลิตน้ำแข็งได้มากถึง สิบห้า กิโลกรัม นอกจากนี้ยังสามารถปรับขนาดน้ำแข็งได้ถึง สอง ขนาดด้วยกัน เนื้อสัมผัสของน้ำแข็งนั้น กรุบกรอบเคี้ยวเพลิน ตัวเครื่องกระทัดรัดพกพาไปปาร์ตี้ที่ไหนก็ได้ตามต้องการ เมื่อปิดเครื่องสามารถเก็บรักษาอุณหภูมิได้นานถึง หก ชั่วโมง เทคโนโลยีเซ็นเซอร์อินฟราเรดแจ้งเตือนทันทีเมื่อเครื่องขาดน้ำหรือว่าน้ำแข็งเต็ม วัสดุแข็งแรงทนทาน และนำความเย็นได้ดี ทำให้ผลิตน้ำแข็งได้เร็วกว่าที่เคย ไม่ว่าคุณจะเป็นสายปาร์ตี้หรือสายไหนก็ควรมีติดบ้านเอาไว้สักเครื่องนะคะ เราวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นจริง และได้ทำการบ้านมาให้คุณแล้ว อยู่ที่ตัวคุณแล้วว่าจะตัดปัญหากวนใจเหล่านี้ทิ้งไปหรือไม่